สวัสดีทุกคนนะครับ ผมKONATAนะครับ ในวันนี้นะครับเรามาพบกันนะครับ เห็นค่าหน้าหน้าค่าตากันนะครับผม ผมนะครับ เป็นคนที่ไม่หน้าตาดีนะครับ อาจจะไม่เหมือนอวตารที่น่ารักอะไรนั่นนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับ อาจจะทำให้ทุกคนผิดบ้างนะครับ แต่ก็จริงแล้วนะผมทำคลิปมาเนี่ยผมก็ไม่ได้อยากจะให้ตัวเองหน้าตาดีหรืออะไรนะครับ อยากจะทำคลิปแค่ ผมเล่นเกมอ่ะเออผมอ่ะแค่อยากเล่นเกมเฉยๆนะครับ แล้วก็ เอาคลิปไว้เก็บไว้ดูนะครับ ในอนาคตอย่างเงี้ยเราอยากกลับมาดูตัวเองเนี่ยว่าเมื่อก่อนเราเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับผมอยากจะมีคลิปแบบ กับครอบครัวเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม เพื่อที่จะ ถ้าวันหนึ่งนะครับ ได้จากกันไปอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะมีแบบ ยังพอมีความทรงจำเก็บเหลือไว้บ้างนะครับผม นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะทำนะครับ ในการเป็น YouTube ไม่ใช่เพราะว่าอยากดังอะไรหรอกจริง มาเถอะวะ ไม่อยากพูดพร่ำทำเพลงนะฮะ มาเริ่มจัดการแมงมุมพวกนี้กันเลย <laughs> ฉันจะมาฆ่าพวกแกให้หมด ไอ้แมงมุม ไม่อยู่สินะ อือหือแมงมุมเหลืองกระโดดเข้าหัวกูเลย เดี๋ยววะ อืม เดี๋ยวนะ เมื่อกี้กูเห็นอะไร มีอีกตัวใช่ไหม ตีมันไปครับ จะไปไหน จะไปไหน เร็วชิด อืม จะไปไหน แกะขี้มูกแป๊บครับ รู้สึกแต่ว่าบ้านหลังนี้มันต้องถูกกำจัด อืม ไม่มีอะไรทั้งนั้นในนี้ ในตู้เย็น อ่า ฉันอยากจะกินน้ำเย็นๆสักแก้วจริงๆ ฟาดไป เฮ้ย โอ้โห มึงมาอยู่ในตู้เย็นอย่างนี้เหรอวะ เจ้าของบ้านไม่ปลื้มนะ เฮ้ย อือ อืม อืม เจ้าของบ้านไม่ปลื้ม เฮ้ย เสียง ตรงไหนวะ มาจากไหนเนี่ย มาจากไหนเนี่ย อืม ตายให้หมด ในตู้มีมงมีหม้อครับผม อันนี้มีพวกชงพวกช้อน ไม่มีอะไรวะ กระสุนฮะ ตีทำไม อืม หม้อกระดูกกระดิก ในนี้ผมว่าต้องมีครับ จริง อืม แรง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  อืม แมงมุม อยู่ไหน จะกำจัดพวกมึงให้หมด นี่ยังไงล่ะ ในเตาเวฟมีไหม ไมโครเวฟอ่ะ เออ ในตู้นี้ครับ ทำร้ายให้หมดครับ อุปกรณ์ภายในบ้านของเขาต่างๆ ทำให้หมด ทำร้ายให้หมด เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไร ซื้อใหม่เถอะ เจอกูเข้าบ้านมาคราวนี้ กูจ้างกูมาทำไมเนี่ย มีตรงไหนอีกวะ ใต้ตรงใต้โต๊ะอะ มันไม่เนียน เร็ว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 ตัวนี้เร็วตัวนี้เร็ว เร็ว เร็ว เร็วนะ ในมุมสีฟ้า มุมสีฟ้า มุมสีฟ้า โอเคป่ะทุกคน ผมคิดว่าน่าจะโอเคแล้วครับ ทำลายได้โอเคแล้ว มาแต่ไหนอีกเนี่ย อืม ฟาดไป ในตรงในตู้นี้ล่ะ ต้องมีแหละอะ สักตู้หนึ่ง สักตัวหนึ่ง ไม่มีวะ เงียบกริบจริงๆ ไปห้องต่อไปได้ยังวะ ไปได้แล้ววะ เฮ้ยตรงนี้ของเยอะมากครับทุกคน มีของให้ใช้เยอะแยะไปเลย เฮ้ย โทษนะครับ ผมคิดเอาแล้ววะ ผมไม่เคยใช้นี่แล้วครับ ผมอยากจะลองครับ เผาแม่งให้หมดเลย พวกมึงตายให้หมดซะ บ้านหลังนี้ก็เหมือนกันนี่เอ้ย โอ้ยโอ้ยวิ่งลนลานมากลนลานมาก วิ่งกันแบบระนองระนาวเลยครับ นี่ไง นี่ไง เป็นไงล่ะ Baby burn นะ baby burn ฉันจะพาเธอ burn ในตู้ไม่มีอะไรนะครับ โอ้โห ตายหมดครับ ดูเอา กี่ทรงกี่ศพ อืม เห็นตูดอะ ตายหมดแล้วทุกคน เฮ้ย ยังวะ ยังมีผู้รอดชีวิตอยู่ ไม่โดนไฟคอกสินะแกเนี่ย ตายไปซะ โอเค มาห้องถัดไปครับทุกคน เปิดตู้ได้วะ เฮ้ย มีระเบิดขวด ระเบิดขวดนี่มันอะไรกัน ฉันอยากจะลองใช้มันดูจริงๆ นี่สินะ ไป ไป เผาแม่ง เผาแม่งให้หมดเลย เหี้ยกูบ้าไปแล้ว อย่าออกมานะมึง วิเต็มเลยเต็มเลยวิเต็มเลยเต็มเลยวิเต็มเลยเต็มเลย มันออกมาทุกคน มันหนีไฟกัน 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 ครบยังวะ เหลือกี่ตัวเนี่ย ยังมีเสียงอยู่นะ แกยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมล่ะ งั้นกระโดดไปซะ ไอ้พวกนี้ กูจะเผามึงให้หมดเลย <laughs> ไป บ้านหลังนี้ต้องถูกกูเผา เหมือนงานเราจะเสร็จแล้วครับ Clean the face Clean the face คืออะไรวะ Remove all item from the อืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด เหมือนจะมีภารกิจให้เราทำนะครับคือการใส่อะไรไปเนี่ย เราลองใส่ไปนะครับ ไม่ได้วะ ปึ๊บ อ๋อต้องหาของมาใส่ครับผมให้เต็มช่องโอเค เราก็จะทำครับผม ตามที่บัญชาบัญชาครับผม เฮ้ยยังเหลืออีกตัวหนึ่ง อยู่ในกล่องสินะจะได้ไม่โดนเผา <laughs> แต่แกก็รอดจากฝีมือฉันไม่ไม่ได้หรอกเว้ยตุ้ยอะไรวะ กระสุน มี มีคัตเตอร์ เสียงเพลงอะไรเนี่ย unlock ไว้เนี่ย complete หนึ่งโหมด unlock ไม่เข้าใจวะ มีค้อนครับ อืม มีพลั่วเอาพลั่วไม่ได้ มีนี่ ปั๊บ หาไม่วะ นี่ไง อะไรที่เป็นอุปกรณ์ช่างนะครับใช่หมดเลย มาหาดูแถวนี้ นี่ด้วย ฉันจะทำร้ายพวกแก ฉันต้องทำความสะอาดบ้านหลังนี้ให้เขาด้วยสินะ เพราะกูทำรกมากเลยตอนนี้ ไป เหลืออันเดียวครับคือค้อนอันนั้น ค้อนอยู่ไหนวะ เฮ้ยนี่ไง หาง่ายกว่าที่คิดนี่นะ ฟึบอ้าว ยังไม่ครบนะครับ clean the F R I F R I D G E แปลว่าอะไรวะแป๊บนึงครับทุกคน ต้องใช้แปลครับผมเพราะผมไม่ได้เก่งอังกฤษด้วยนะครับ ทำความสะอาดตู้เย็นนะครับผม freeze ภารกิจเรานะครับไป ทำความสะอาดตู้เย็นกันเถอะครับ ทำความสะอาดยังไงวะ แบบนี้เหรอ เผาหมด นี่ไงความสะอาด เป็นไงล่ะมึง ไฟไหม้กูแล้วเหี้ย ไฟไหม้กูแล้ว ผมจะเผาไอ้ข้างนอกนี่ด้วยนะครับเพื่อให้มันแบบครบทุกอย่างนะครับแบบไม่มีอะไรแมงมุมเหลืออะไรอย่างนี้ นะครับ แต่ก่อนอื่นแล้วทำความสะอาดตู้เย็นก่อนครับผม เราจะเริ่มภารกิจเผาบ้านนะ โอเค สะอาดเลย เหลืออันเดียว โอเค ตู้เย็นสะอาด ฆ่าแมงมุมครบยังเนี่ย ครบทุกอย่างมั้งเนี่ย เหลืออะไรอีกไหม ทำทุกอย่างครบแล้วเปิดตู้เย็นเอ้ยเปิด Kill Spider with Fire แป๊บนึงแป๊บนึงกูไม่มีไฟแล้ว สิบตัวครับผมภายในห้าภายในหนึ่งนาทีฆ่าแมงมุมด้วยไฟ มึงมาเจอกู พวกมันอยู่ไหนกัน เจอกูเผาแน่ อย่าเผาไม่ให้หมดบ้านเลย สามสี่ตัววะ เฮ้ยหมดเวลาแล้วทุกคนสิบกว่าวิ แป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมดกูขอละเลงระเบิดขวดไปก่อน อืม challenge complete นี่คืออะไร ครบแล้วใช่ไหม โอเค เหลือภารกิจอันหนึ่งนะครับบนมุมซ้ายนะครับเก็บแบตเตอรี่นะครับอีกหนึ่งอันผมไม่ต้องหาแบตเตอรี่ครบนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเดินหาในบ้านดูนะครับอาจอยู่สักที่หนึ่งในบ้าน ตรงไหนสักที่หนึ่ง ที่ไม่มีใครรู้ ข้างบนวะ ไม่น่ามีนะครับ แถวนี้เปล่า พวกเชื้อวางของเนี่ยอาจจะมีแบตเตอรี่วางอยู่ก็ได้นะครับ ไม่มีทุกคน เฮ้ย แบตเตอรี่อันเดียวอะ อยู่ไหนวะ อืม อยู่สักที่หนึ่ง อีกแค่อันเดียวเอง เป็นครบทุกอย่างแล้ว ผมว่าห้องนี้นะครับ อีกเหรอ เอาอีกเหรอ กูทำอะไรของกูเนี่ย อันนี้เอามันเฉยใช่ไหมเนี่ย อันนี้เอามันเฉยใช่ไหมเนี่ย ห้องนี้ป่ะ ผมว่ามันอยู่ห้องนี้กัน ไอ้แมงมุมอ่ะ คนทำไม่ใช่เหรอวะ มีมาอีกเหรอ ปิดประตูเลยอะปิดประตูเลยอะ ไว้หมดบ้านนะหมดบ้านนะทุกคน อีกรอบไป ได้เวลา หมดแล้ววะ ไม่เหลือแล้ว ไม่ตายให้หมดไม่ตายให้หมด ไม่ตายให้หมด ละ ละนูละเนียมากครับทุกคน เดี๋ยวผมใช้อาหารล่อมันมานะครับอาหารแมงมุมนี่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  ฮะ คอมพิวเตอร์วะ challenge fail วะไม่ผ่านครับ แม่งเอ้ยช่างมันเถอะกูเล่นหลายรอบแล้ว แบตเตอรี่แบตเตอรี่อยู่ไหนวะ อืม ไม่เห็นกี่นะแบตเตอรี่เนี่ย อืมหามาตั้งนานนะครับไม่เจอนะครับไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนนะครับแบตเตอรี่เนี่ย เอาเป็นว่าจบดีกว่า เออออกไปดีกว่าครับ หาไม่เจอจริงครับผมพอละอะ เรียบร้อยปะ ใช้เวลาไปสิบสี่นาทีนะครับ สี่สิบสามวิ แล้วก็วิ่งเก็บของกับทุกอย่างนะครับเหลือแบตเตอรี่ครับขาดอันเดียวเองนะครับผม นั่นครบหมดเลย อันนั้นผมสำหรับเกม Kill It With Fire นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันนะครับผมรู้สึกว่ามันนะครับผมรอบนี้ได้ใช้ไฟนะครับไฟเป็นอะไรที่แบบสุดยอดจริงๆครับเผาไปทั้งบ้านเลยนะครับผม เอาละผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม